สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Review App By Lip นะครับผม วันนี้ถ้าใคร ไม่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดมากๆนะครับ เพราะว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับคนที่ อยากจะทำธุรกิจ อยากจะขายของออนไลน์ หรืออยากจะเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับขึ้นมา ทีนี้เนี่ยการที่เราจะเปิดร้านขายของอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะขายอะไรดี หรือ เรามีสินค้าที่เราอยากจะขายอยู่ในใจแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะมีคนค้นหามันไหม จะขายได้มากน้อยแค่ไหน จะมีโอกาสรอดมากน้อยแค่ไหนเนี่ย วันนี้ผมมีวิธีการให้ดูนะครับว่า มันมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่สามารถดูได้ว่าเราจะสามารถ ไปรอดได้ไกลแค่ไหนนะครับผม โอเค เบื้องต้นเลยเนี่ยให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ Siri นั่นเองนะครับผม ขออภัยครับ เปิด Safari ขึ้นมานะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Google Trend นะครับ หลายคนอาจจะเคยเล่นแล้ว หลายคนอาจไม่เคยเล่นนะครับ ไอ้ Google Trend ตัวนี้เนี่ย มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเรา อยากรู้อะไรเนี่ย เราลองใส่ข้อความ search ดูนะครับ เช่น ผมอาจจะอยากขายกระเป๋านะครับ ก็ search คำว่ากระเป๋า นะครับ ดูว่า ในประเทศไทยเนี่ยมีคน search คำว่ากระเป๋า หรือเปล่านะครับ เพราะว่าคนที่เขา search คำว่ากระเป๋าใน Google เนี่ยหมายความว่าเขากำลังหากระเป๋านะครับ แล้วเรามีสินค้าที่ถูกใจเขาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะขายได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ดูว่า กระเป๋าตามวันเกิด กระเป๋าตามราศีอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เขา search กันนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลให้เราดูเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วถ้าเราอยากรู้ล่ะว่า แหวนล่ะ แหวน นะครับ ยกตัวอย่างแหวน นะครับ กระเป๋ากับแหวนเนี่ยเราจะขายอะไรดีนะครับ เราเลือกไม่ถูก เราก็มาดูโอ้ในกราฟเนี่ย มีคน search คำว่าแหวนน่ะน้อยกว่าคำว่ากระเป๋านะครับ เราก็อาจจะไปทางกระเป๋าเนี่ยน่าจะมีคน search มากกว่า น่าจะมีคนขาย น่าจะมีโอกาสขายของได้มากกว่านะครับ หรือเราอาจจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เช่น นาฬิกา ยกตัวอย่างนะครับ กระเป๋าแหวนนาฬิกาเนี่ยเราก็ดู โอ้ กระเป๋าก็ยัง มีคน ค้นหามากกว่าอยู่ดีนะครับ ถ้าสมมติว่าเรา search 3ตัว 4 ตัวหรือกี่ตัวก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราได้ข้อมูลมาแล้วว่ามีคนค้นหาคำว่ากระเป๋ามากกว่านะครับ เราดูจังหวัดที่ค้นหา ถ้าเราขายออนไลน์เนี่ยเราส่งเคอรี่ส่ง ไปรษณีย์ หรือส่งแฟกซ์ส่งอะไรก็ตามเนี่ยเราดูว่า พื้นที่ที่เราส่งเนี่ยโอเคไหมแล้วสินค้าที่เรามีเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเราดูแล้วโอเคสินค้าเราตอบโจทย์เนี่ยเราก็ดู กระเป๋าเนี่ยน่าขายนะครับ เพราะมีคนค้นหาเยอะ หรือผมอาจจะรองเท้าอีกอันนึง นะครับ รองเท้าสีเขียวมีคน search ใกล้เคียงกับกระเป๋านะครับ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถขายได้นะครับ เราอาจจะ search แบบละเอียดเข้าไปอีกได้นะครับ เช่นกระเป๋าผู้ชาย กระเป๋าผู้หญิง รองเท้าผู้ชาย รองเท้าผู้หญิงเนี่ย เพื่อเจาะจง เพื่อหาคำตอบได้นะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลัง หาสินค้าอยู่ว่าจะขายอะไรดีนะครับ ก็ ท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง หรืออยากคุยกับผมสดๆเนี่ยก็แอดไลน์เป็นเพื่อนกันนะครับ พิมพ์มาคุยกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ